สวัสดีค่ะ เอาอย่าเล่นลูกอย่าเล่นเอามาเก็บสลัดกันเนาะ มาเก็บสลัดกันค่ะเบิ่งสลัดที่นี่เด้อค่ะเด้อ ดูสลัดดูสลัดนะคะ ผักสลัดตัวเองนี่ ผักสลัดตัวเองนะคะ เอา นี่ก็ เอาสัก พอที่นี่ก็จะกินน้ำสามีดิ เก็บสลัดเก็บสลัดค่ะ กินให้ทันนะคะ กินให้ทัน เนาะลูกเนาะเนาะเนาะ อย่าใช้เสียงนะลูกนะ ปีนี้สามีทำสวน นะคะ วันนี้เป็นวันพระ เก็บ สลัด วันนี้กินสปาเกตตี้ กินสปาเกตตี้ก็เลยต้องมาเอาสลัดไปกินด้วยอร่อยอร่อย เอา สลัดสวน โอ้ยเอาผักเอาหญ้าบ่เป็นเด้อฝรั่งก็ได้ นี่ วันนี้วันพระด้วยค่ะใส่เสื้อสวยๆคือวันพระนะคะ ออกมาออกมา ออกมาออกมานะคะที่สวน แล้วเราก็ปิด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  เดี๋ยวพี่นี้ก็จะมาเก็บผักไอ้นี่ด้วย เก็บผักกาดหินน้ำค่ะ เก็บผักกาดหินน้ำจังแสบสลัดใส่ผักกาดหินแสบเด้อ แฟนพี่นี่มักแท้ๆ มันสิแก่ มันจะแก่ก่อนรีบกิน ได้แล้วเอาแค่นี้ <laughs> เอาแค่นี้ผสมกับสลัดนะคะ <laughs> หมาน้อยกล่อยใจของพี่ อย่าใช้เสียงนะลูก เดี๋ยวแม่จะมาเลี้ยง แล้วเอาเขามาเกียหมา ภารกิจของ <laughs> พี่นีนะคะ เก็บสลัดที่สวนแล้วนะคะ เก็บสลัดแล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวพี่นีเก็บสลัดก่อน เก็บสลัดไปไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็มานั่งกินกาแฟเนาะค่ะเนาะ รู้สึกว่าหนาวแล้ววันนี้นะ รู้สึกว่าหนาวค่ะ นั่งกินกาแฟเนาะค่ะเนาะ เอาทรงนี้ก็เอาเนาะค่ะเนาะ กาแฟก็ทำไว้แล้วเสร็จสรรพนะคะ แล้วก็มันร้อนหรือเปล่า พอกินได้อยู่ค่ะ ไม่ร้อน เพราะว่าเฮ็ดไปแล้ว เฮ็ดแล้วแล้วก็ไปเก็บผัก กินคอลลาเจนแล้วแล้วค่ะ มื้อนี้ออกกำลังกายได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ออกกำลังกายประมาณชั่วโมงหนึ่ง ก็เผาผลาญแคลอรี่ไปประมาณ 500 ค่ะ เพราะวันนี้ เพราะว่าพี่นีทำสองอย่าง <laughs> อาหารเช้า เป็นยังไงคะ จมูกพี่นีสวยไหม <laughs> วันนี้วันพระพี่นีไปใส่บาตรค่ะ ไปใส่บาตรแล้วก็ไปซื้อของนิดๆหน่อยๆ แล้วก็กลับมากะมากินกาแฟนี่แหละ เดี๋ยวแม่บ้านมาก็สิกินนำเพิ่นคือเก่า กาแฟลดความอ้วนเบิดแล้ว <laughs> สิไปหาซื้ออยู่บ้านเฮาก็ 280 กล้วยซื้อมาหวีละ 20 บาท บ่ซื้อหลาย กินบ่เบิด กินบ่ทัน <laughs> เสียงแหบ เสียงแหบเพราะอีหยัง เพราะว่าพี่นี่ร้องเพลงอัน อยู่ในติ๊กต็อก คืนฮอดจักทุ่ม 3 ทุ่มค่ะ ไลฟ์ตั้งแต่อัน 6 โมงกว่าๆ จนถึง <laughs> 21 นาฬิกา <laughs> ก็ม่วนดีค่ะ เพราะว่าแฟนเพิ่น แฟนพี่นี่ซื้อเครื่องเล่นเสียงให้ใหม่ เรื่องอัน เครื่องอันไหมคะ เรื่องเครื่องที่เขาไลฟ์สดกันนั่นน่ะ แล้วก็มีเสียงตบมือนู่นนี่นั่นนั่นล่ะจ้ะ มื้อวานนี้ไปเฮ็ดผม เมื่อวานนี้ไปทำผมมา แล้วก็ไปนวด พี่นี่ไปนวดเมื่อวานนี้ 2 ชั่วโมง เมื่อแต่พี่นี่นั่งเข้าไปในร้านเพิ่นเนาะ เพิ่นว่า "อุ้ย บ่แม่นพี่เป็นซางบ่ คือเหลืองแท้" ว่าซั่น พี่นี่ก็ตกใจเนาะ ตกใจคือ อ้าว เป็นซางจั่งใด ว่าซั่น เพราะว่าพี่นี่ใส่ทองไปนะ เพิ่นเลยว่าเป็นซางเหลืองเต็มโตเลย ว่าซั่น เพิ่นว่า <laughs> พี่นี่ก็มุกรับบ่ทันเนาะค่ะเนาะ มุกพี่นี่รับบ่ทัน ประมาณนั้น <laughs> วันนั้น มื้อวานไปนวดก็มีความสุขค่ะ เพราะว่าไปรีแลกซ์เนาะค่ะเนาะ เพราะว่ารู้สึกว่าปวดโต อะไรประมาณนี้ อะไรประมาณนั้น บ่แม่นประมาณนี้ดอกค่ะ โอเคค่ะ สาวอุดรคนโก้ พี่นี่เมียฝรั่ง NSP Channel เนาะ อันมื้อนี้คลิปไปเก็บผักสลัดค่ะ มาทำสลัดกับสปาเกตตี้กินด้วยกันแซ่บมากนะคะ โอเคค่ะ คลิปละคำค่ะ เก็บ ภาษาฝรั่งเศสว่า เก็บเนาะค่ะ เก็บสลัดเนาะ Cueillir cueillir หรือ ramasser ก็เหมือนกัน ramasser ก็คือการไปเก็บสลัดนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากรักฝากความห่วงใยทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ